ตอนย่าถักตัวนี้ลายหอมนวลสีฟ้า ย่าไม่ได้ทำคลิปนะคะ ย่ามาเริ่มทำทีหลัง เพราะฉะนั้นย่าจะย้อนหลังให้นะคะ ให้ดูก่อนว่าการที่ย่าเริ่มต้น ห่วงวงกลมแล้วถักมาได้ถึงหนึ่งถักมาได้จนจะครบตัวแล้วนะคะ เป็นลักษณะของคอปาด แล้วย่าก็จะเก็บคอขึ้นไปอีก ย่าให้ดูรูปนะคะ ดูรูปที่ย่าใส่ เวลาออกไปข้างนอก ชุดนี้ก็ชอบ เสื้อตัวนี้ก็ชอบใส่ ใส่หลายครั้งแล้วนะคะ สองสามครั้งละ ย่าก็นั่งสบายอารมณ์ข้างบ้าน มุมนี้เป็นมุมมินิมอลของย่า ไว้นั่งทำงานฝีมือต่างๆนะคะ มีงานควิลก็มาเคยทำตรงนี้ อันนี้ก็ด้านข้าง เห็นไหมคะ โพสท่าสวย โพสท่าสวย คุณย่าชอบถ่ายรูปอันนี้คุณปู่นะคะ เป็น เป็น เป็นตากล้องให้ เป็นคนจับกล้องให้ ปกติย่าก็จะใช้การตั้ง ตั้งกล้อง แล้วย่าก็จะ ตั้งเวลาไว้สิบวิ แล้วย่าก็จะยืนไปโพสท่า แต่คราวนี้คุณปู่ใจดี คุณปู่มาถือกล้องให้คุณย่า ช่วยกันนะคะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเสื้อ เดี๋ยวภาพนี้ย่าจะเอาไป ไปขยายให้มันใหญ่ขึ้น แล้วย่าจะเอามาอธิบาย ในการเริ่มต้นยังไงของคุณย่าในคลิปหน้านะคะ เห็นไหมคะ คุณย่าโพสท่า เป็นคนแก่อารมณ์ดีนะคะเนี่ย เป็นคนแก่อารมณ์ดี รอมีหลานๆนะคะ รอมีหลานๆ รอเลี้ยงหลานค่ะ โพสท่า ก็เนี่ยแหละค่ะ ความสุขของคนแก่ อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็ถักโครเชต์ที่คุณย่าเคยพูดไว้ตัดเสื้อผ้าใส่เอง กระโปรงตัวนี้ก็ตัดใส่เอง แล้วก็ทำงานควิลท์ ทำกระเป๋าก็ใช้เองนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปคุณย่าจะมีการเอามาโชว์ สวัสดีนะคะ